สุดอาลัยถนอม สามโทน นักร้องนักแสดงชื่อดังจากไปอย่างสงบแล้ว เมื่อวันที่ 30 มีนาคม เพจทันข่าวเมืองแพร่ ออกมาแจ้งข่าวเศร้าการสูญเสียคนในวงการบันเทิง ถนอม สามโทน เจ้าของเพลงเจ้าภาพจงเจริญ โดยได้ระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจตภัยที่สูญเสียคุณวิทยาเจตภัย หรือถนอม สามโทน ด้วยโรคมะเร็งตับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาร่วมอาลัยแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก โดยมีรายงานว่าถนอม สามโทน เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 20 นาทีโดยขณะนี้เพื่อนสนิทและครอบครัวรับร่างที่โรงพยาบาลเพื่อนำร่างไปทำพิธีที่วัดนวลจันทร์